หน้ากากหวานโดนฆ่าตายแล้ว ตายแล้วจริงงั้นหรือ วันนี้เราไปหาคำตอบกันครับ ในตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง วันพันแมนค่อนข้างที่จะดุเดือดเอามากๆ และก็ยังมีประเด็นหนึ่งนั่นก็คือการที่หน้ากากหวานนั้นเข้าไปโจมตีราชายาจก และสุดท้ายโดนอสุจิดำล็อกตัวเอาไว้แต่พีคไปกว่านั้นนั่นก็คือโดนจักรพรรดิหน้าปวกต่อยไปที่หน้า ใครเห็นก็ว่าตาย แถมยังโดนจักรพรรดิหน้าปวกนั้นจับขาเอาไว้และฉีกร่างออกใครเห็นก็ว่าตาย หลายๆคนก็เลยถามผมมา หลายๆคนก็เลยเข้าใจกันเลยครับว่าหน้ากากหวานนั้นตายไปแล้ว หน้ากากหวานเป็นตัวละครที่หลายๆคนชื่นชอบ ถ้าหากจะมาตายง่ายขนาดนี้ คงไม่สนุกแน่นอน แต่เอ๊ะแล้วผมเอาความเชื่อมั่นนั้นมาจากไหน ว่าหน้ากากหวานยังไม่ตาย แต่ผมไม่ฟันธงนะครับ เอาแค่ข้อมูลมาให้เพื่อนๆนั้นตัดสินใจกันอีกรอบนึง แล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยล่ะ ว่าสุดท้ายแล้วหน้ากากหวานตายหรือยังไม่ตาย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของทุกคน เราไปหาคำตอบร่วมกันครับ ในตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง มีมนุษย์ประหลาดโผล่ขึ้นมา นั่นก็คือราชายาจก ราชายาจกโจมตีใส่ซอมบี้แมน และซอมบี้แมนณตอนนี้ก็ถูกจัดการไปแล้ว ร่างเละไปเลย ในช่วงเวลาเดียวกันหน้ากากหวานก็เข้ามาโจมตีทันที ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าหน้ากากหวานเนี่ยเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก และก็มีความเชื่อมั่นว่าตัวเองนั้นเก่งกาจสามารถ ด้วยความเชื่อมั่นของพลังตัวเองเนี่ยก็เลยเข้าไปโจมตีราชายาจกทันที โดยที่ตัวเองนั้นไม่ได้ระวังเลยว่ามีมนุษย์ประหลาดตัวอื่นอยู่ไหม และก็มีมนุษย์ประหลาดตัวอื่นอยู่แถวนั้นพอดี นั่นคืออสุจิดำเข้ามาจับร่างของหน้ากากหวาน ในตอนที่หน้ากากหวานเผลอหรือเปิดช่องโหว่ให้เขานั่นเองครับ แต่ถ้ามีแค่นี้หน้ากากหวานคงจะสู้ได้ แต่ก็มีมนุษย์ประหลาดที่หน้ากากหวานแพ้ทางเป็นอันมาก มนุษย์ประหลาดตัวนั้นก็คือจักรพรรดิหน้าปวก เดี๋ยวผมบอกไว้ก่อนเลยแล้วกันว่าหน้ากากหวานเป็นฮีโร่ที่แพ้ทาง มีลักษณะการต่อสู้ที่แพ้ทางคนที่หน้าตาอัปลักษณ์หน้าตาขี้เหร่ ในฝั่งของสมาคมมนุษย์ประหลาดนั้นก็มีมนุษย์ประหลาดระดับมังกรตัวหนึ่งที่มีคุณสมบัติแบบนั้น นั่นก็คือจักรพรรดิหน้าปวก เวลาที่หน้ากากหวานเจอกับจักรพรรดิหน้าปวกทีไร หน้ากากหวานเนี่ยถึงกับช็อกแล้วก็สู้ไม่ได้ฮะ กลายเป็นว่าแพ้ทางอย่างสุดๆเลย และในครั้งนี้จักรพรรดิหน้าปวกก็โผล่มาแหว และหน้ากากหวานก็ช็อกไปอีกรอบหนึ่งครับทำให้หน้ากากหวานนั้นสู้ไม่ได้ แล้วก็โดนจักรพรรดิหน้าปวกเนี่ยต่อยไปที่หน้า แล้วก็อัดสะบักสะบอม โดยที่หน้ากากหวานเนี่ยสู้ไม่ได้เลย สู้ไม่ได้เพราะว่าอยู่ในสภาวะช็อกอยู่นั่นเองครับ เลยเป็นการปล่อยให้จักรพรรดิหน้าปวกโจมตีอยู่ฝ่ายเดียว และจักรพรรดิหน้าปวกก็ทำในสิ่งที่หลายๆคนไม่คาดคิด นั่นคือฉีกร่างของหน้ากากหวานทิ้งไป หลายๆคนก็คิดว่าตาย เห็นแล้วมันก็ตายอ่ะ ในตัวผมเองก็ไม่กล้าฟันธงครับว่าหน้ากากหวานจะรอดหรือไม่รอด เพราะว่าในต้นฉบับกับฉบับภาพสวยที่อาจารย์มุรตะเป็นคนวาดเนี่ยมีเนื้อหาค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควรครับ แต่ว่าต้องย้ำอีกรอบว่าคนที่แต่งเนื้อหาทั้งสองฉบับเนี่ยเป็นอาจารย์วันนะครับ เป็นอาจารย์วันคนเดียวที่แต่งแต่ว่าอาจจะมีในบางส่วนที่อาจารย์มุรตะเข้ามาช่วยในการเสริม ช่วยในการแนะนำและเสริมเนื้อหาบางส่วนครับ เดี๋ยวไปไขข้อสงสัยกันเลยแล้วกันว่าหน้ากากหวานนั้นจะมีชีวิตรอดอยู่ไหม เราไปดูความสามารถของหน้ากากหวานในการพูดคุยกันครั้งนี้ในการวิเคราะห์ครั้งนี้ก็จะมีการอ้างอิงในต้นฉบับด้วยเช่นเดียวกัน เราจะได้รู้ครับว่าความสามารถจริง ๆ แล้วหน้ากากหวานมีความสามารถอะไรบ้าง อ้างอิงจากต้นฉบับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลาย ๆ คนไม่อยากรู้เนื้อหาหรือไม่อยากรู้ว่าหน้ากากหวานมีความสามารถอะไรก็ปิดคลิปไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเนื้อหาในต้นฉบับกับเนื้อหาในฉบับภาพสวยเนี่ยแน่นอนความสามารถของตัวละครมันจะเหมือนกันฮะ ก็เอาเป็นว่าเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ว่าหน้ากากหวานนั้นมีโอกาสรอดหรือไม่จากความสามารถของหน้ากากหวานเอง หน้ากากหวานเป็นฮีโร่ที่มีความสามารถในด้านกายภาพค่อนข้างสูง มีความสามารถด้านพละกำลังที่มหาศาลรวมถึงความเร็วของหน้ากากหวานก็ไม่เป็นรองใครเลย ความสามารถนี้ทำให้หน้ากากหวานนั้นมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูง ลักษณะการต่อสู้ของหน้ากากหวานก็จะคล้ายๆกับจักรพรรดิหน้าปวกครับที่มีการต่อสู้ที่เป็นลักษณะเดียวกัน และหน้ากากหวานยังมีความสามารถพิเศษในการอัพพลังของตัวเองขึ้นเรื่อยๆ อยู่ที่ว่าหน้ากากหวานจะใช้มันหรือเปล่า ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าหน้ากากหวานเนี่ยยังไม่ใช้พลังของตัวเองอย่างเต็มที่เหมือนกับกักเอาไว้ หรือด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างที่หน้ากากหวานนั้นไม่ใช้พลังอย่างเต็มที่ในการต่อสู้ในแต่ละครั้ง แต่แค่พลังอันน้อยนิดของหน้ากากหวานที่ใช้ในปัจจุบันเนี่ยหน้ากากหวานเนี่ยก็ถือว่าโหดสุดๆแล้วครับและมีอีกอย่างหนึ่งที่หน้ากากหวานมีนั่นก็คือพลังในการรักษาตัวของหน้ากากหวาน รักษาตัวขั้นรวดเร็วเลยทีเดียวครับ เหตุการณ์ในช่วงการโชว์ความสามารถของหน้ากากหวานที่บอกว่าสามารถรักษาตัวได้นั้น นั่นก็คือในตอนที่คิงประจันหน้ากับเหล่าผู้บริหารระดับสูงของสมาคมมนุษย์ประหลาดอยู่ หน้ากากหวานเนี่ยมาจากไหนไม่รู้ครับ แล้วก็เข้ามาโจมตีทันทีทั้งๆที่คิงเนี่ยประจันหน้าอยู่คิงกำลังจะจัดการได้แล้วแต่ก็ดูเหมือนว่าหน้ากากหวานก็ไม่ได้สนใจเข้าไปโจมตีอสุจิดำทันที ในช่วงเวลานั้นน้ำธรรมชาติอีวิลก็จับจิตสังหารของหน้ากากหวานได้ เลยยิงเจ็ตน้ำไปใส่แขนหน้ากากหวาน หน้ากากหวานเนี่ยไม่ทันตั้งตัวครับทำให้แขนของหน้ากากหวานเนี่ยขาดไปเลย ตอนนี้หลายๆคนตกใจเอามากๆ รวมถึงตัวหน้ากากหวานเองครับ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้น หน้ากากหวานเนี่ยจับแขนของตัวเองที่มันขาดออกเนี่ยมาต่อแล้วก็สู้ต่อ แสดง <laughs> แสดงว่าหน้ากากหวานเนี่ยมีความสามารถในการรักษาตัวเองขั้นรวดเร็วเลยทีเดียว อาจจะไม่ถึงซอมบี้แมนที่เป็นอมตะ แต่ก็สามารถรักษาตัวได้ ถ้าหากว่าไม่รุนแรงอย่างมากมายมหาศาล แต่ก็ดูเหมือนว่าในฉบับภาพสวยเนี่ยรุนแรงนะฮะ แต่ตรงนี้ก็ต้องมาดูกันอีกรอบนึงว่าหน้ากากหวานนั้นจะมีความสามารถในการรักษาตัว ในการรักษาตัวบาดแผลที่มันค่อนข้างรุนแรงแบบเนี้ยเมื่อรักษาตัวเรียบร้อยแล้วจะกลับมาต่อสู้ได้อีกหรือไม่ ตรงนี้ต้องติดตามชมในตอนต่อไป หน้ากากหวานอาจจะกลับมาและโหดกว่าเดิมก็ได้หรือหน้ากากหวานนั้นอาจจะตายไปแล้วจริงๆก็ได้ในฉบับภาพสวยเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้ว่าหน้ากากหวานนั้นมีพลังในการรักษาตัวอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือการต่อสู้กับกาโร่การต่อสู้ในครั้งนั้นค่อนข้างดุเดือดเป็นอันมากแต่สุดท้ายแล้วหน้ากากหวานก็โดนกาโร่อัดไปที่เบ้าหน้าภาพนี้ค่อนข้างสะใจหลายๆคนเพราะว่าหน้ากากหวานในตอนนั้นเนี่ยเพื่อนๆหรือแฟนคลับหลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยชอบขี้หน้าเท่าไหร่ครับการที่หน้ากากหวานโดนอัดเนี่ยค่อนข้างที่จะสะใจเล็กน้อยหน้ากากหวานเนี่ยนอกจากโดนอัดหน้ายุบแล้วก็ยังมีฟันที่หลุดออกมาอีกโคตรสะใจอีกรอบหนึ่งครับในช่วงนั้นนะภาพนี้หลายๆคนเนี่ยคิดว่าหน้ากากหวานเนี่ยตายไปแล้วโดนอัดขนาดเนี้ยใครเห็นก็ว่าตายความจริงยังไม่ตายฮะในตอนที่ไซตามะเนี่ยสามารถจัดการกับกาโร่ได้แล้วและกาโร่ก็หมดสภาพไปเรียบร้อยแล้วหน้ากากหวานเนี่ยโผล่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งและการโผล่กลับมาครั้งนี้เบ้าหน้าของหน้ากากหวานเนี่ยเป็นปกติกลับมาเป็นปกติที่แตกต่างไปนั่นก็คือฟันที่มันหลุดออกไปเท่านั้นเองครับแต่ในส่วนที่มันไม่หลุดออกไปเนี่ยกลับมาสู่สภาพปกติเมื่อผมอ่านมาถึงตอนนั้นแล้วอ่ะผมนะคิดเลยว่าเฮ้ยอะไรกันเนี่ยหน้ากากหวานโคตรโหดเลยอ่ะโดนอัดขนาดนี้นึกว่าตายไปแล้วแต่กลับยังไม่ตายกลับมาเป็นสภาพที่ปกติด้วยถึงจะไม่ปกติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนซอมบี้แมนแต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็นปกติมากเข้าที่มากได้แล้วครับถือว่าค่อนข้างโหดเลยทีเดียวอาจจะมีปริศนาอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในตัวของหน้ากากหวานและก็จะเปิดเผยในอนาคตก็ได้ตรงนี้เนี่ยต้องมารอติดตามกันครับเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตอนนี้ก็ตัดสินใจดูแล้วกันครับว่าสภาพของหน้ากากหวานที่โดนจักรพรรดิหน้าปวกอัดไปหรือจัดการไปฉีกร่างไปแทบจะครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะจะกลับมาได้หรือไม่หรืออาจจะตายไปแล้วในฉบับภาพสวยเพราะอย่าลืมนะครับในฉบับภาพสวยกับต้นฉบับนั้นมันกลายเป็นโลกคู่ขนานไปแล้วตัวละครเนี่ยจะมีเหมือนกันก็จริงแต่ว่าในอีกโลกหนึ่งอาจจะตายไปแล้วก็ได้ด้วยเหตุผลแบบนี้มันทำให้วันพั้นแมนนั้นดูสนุกขึ้นอย่างแน่นอนครับดูน่าติดตามและอีกอย่างหนึ่งอาจารย์มุรตะวาดภาพออกมาได้สะใจโคตรสวยด้วยเช่นเดียวกันทำให้เนื้อเรื่องของวันพั้นแมนเนี่ยสนุกยิ่งกว่าเดิมอีกและในคลิปนี้ผมก็ยังไม่ขอสรุปครับว่าหน้ากากหวานนั้นตายไปแล้วหรือยังเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าหน้ากากหวานตายไปแล้วหรือยังไม่ตายหรืออาจจะมีไม้เด็ดในอนาคตเพื่อนๆก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยเช่นเดียวกันนะว่าจะเป็นอย่างไรหรือว่าถ้าหากมีประเด็นอื่นๆที่จะพูดคุยก็พิมพ์ไว้นะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยครับผมผมน่ะอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆนะแต่ว่าในบางครั้งเนี่ยก็อาจจะตอบไม่ได้ทุกคอมเมนต์บางทีเนี่ยผมอยากตอบแต่ว่ามันก้ำกึ่งหรือผมอะตอบได้ไม่อย่างชัดเจนผมก็เลยเลือกที่จะกดหัวใจให้กับทุกคนก่อนครับเอาเป็นว่าถ้าหากมีคนที่รู้ผ่านทางมาเขาก็จะมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์คุณอีกรอบนึงครับเพราะว่าในช่องนี้เป็นช่องของวันพันแมนจริงๆเอาเป็นว่าคลิปนี้มันยาวเอามากๆร่ำลากันเพียงแค่นี้ครับแล้วพบกันใหม่กับที่ เอ อาร์ Sport รักทุกคนรักมากๆครับ